สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็พามาชม ไร่ดอกไม้นะคะ ที่ที่ที่อะไรนะ ที่ที่บนม่อนแจ่มนี่แหละค่ะ ใกล้ๆกับที่พักนะคะ ก็เดินทางประมาณ อ่าลงมาประมาณสามกิโลสี่กิโลเนาะประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นไร่สตรอเบอรี่ค่ะ น้องแนนยังไม่ได้ลงนะคะ เราก็เดินชมตรงนี้แล้วน้องแนนจำชื่อดอกไม้ไม่ได้ตอนนี้ <laughs> จำไม่ได้เลย นี่ค่ะ สวยมาก พอเข้าใกล้ๆแล้วมันมันมันไม่เห็นนะคะ ต้องแบบไกลๆถึงจะเห็นนะคะ แต่ก็สวยมากๆนะคะ น้องแนนก็เก็บรูปไปได้เยอะมากๆแล้วนะคะ ประมาณพันรูปนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาถ่ายคลิปให้พี่ๆนะคะ ได้ชมกันนะคะ ที่นี่แบบว่าดอกไม้หลายๆอย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ น้องแนนชอบมากๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราพาชมกันเนาะ อ๋อเราไปทางนี้ <laughs> ชมอ่าดอกสตอไม่ใช่ต้นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็นี่ดอกไม้ น้องแนนเรียก
ดอกเก๊กฮวย
ไม่ใช่นี่นี่เก๊กฮวยอยู่ตรงนี้ ของเก๊กฮวยเนี่ยออกออกแบบ
อันนี้
เขาเรียกว่าอะไร ออกทีแบบเยอะมากอะต้นหนึ่งได้เยอะเลยนะ
อือฮึ
อันนี้เขาบอกว่าเหมือนเหมือนต้นต้นผักเสี้ยนเหมือนจริงๆนะหนูก็คิดอยู่ว่าเคยเห็นอะไรนะ เหมือนต้นผักเสี้ยนนะคะ แต่ก็ดอกเขาสวยมากๆอันนี้จะเป็นไร่สตรอเบอรี่นะคะ ที่นี่จะเป็นอ่าสวนสวน ลุงยงไหมอายงไหม
สวนอายง
สวนอายงนะคะ แล้วก็ ค่าเข้าคนละยี่สิบบาทนะคะน้องแนนเช่านี่มายี่สิบบาทนะคะ ก็คือค่าเข้าทุกอย่างถูกมากเลยนะคะ มันเป็นราคาที่เขาบอกว่าราคากันเองนะคะ เพราะว่าเขาแบบเน้นแบบว่าถ้ามีคนมาเที่ยวก็มีคนมาซื้อกาแฟซื้อสตรอเบอรี่ของเขานะคะ ก็เลย ก็ช่วยๆกันเนาะประมาณนี้ค่ะ เขากำลังให้น้ำกับสตรอเบอรี่อยู่ เราแอบดูกันว่ามันมีสตรอเบอรี่เป็นลูกๆไหมอันนี้ดอกต้นสลัดก็มีนะตรงนี้
อืมแซมไว้
อ๋อ นั่นไงมีเยอะเลย แต่ลูกสตรอเบอรี่ น้องแนนยังไม่เห็นสักลูกเลยค่ะ น่าจะต้นยังยังเล็กอยู่นะคะ น่าจะยังไม่ถึงช่วงเก็บ อ๋อ นั่นไง มีลูกแดงๆ ลูกเล็กๆหนึ่ง
อือฮึ
เล็กน้อยหนึ่งเล็กๆอ่ะ
เขาหมดรุ่น
หรือว่า
เขาบอกหมดรุ่นแล้ว
อ๋ออ๋อเขาเก็บแล้ว หนูคิดว่ายังไม่ออก เพราะต้นมันเล็กไง เราเข้าทางนี้ไหม ภูเขา
อากาศเริ่มเย็น
ไปค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าแดดกำลังจะหมดนะคะ เราต้องไปให้ทันแดดตรงนู้น แต่บ้านน้องแนนมีแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ อ่า มันเขาแค่ไม่ได้ทำแบบแบบนี้เฉยๆ แต่ก็มีแบบนี้แหละ บ้านหนูเรียกว่าเปเป <laughs> เอามาให้เป
อื ม
อ๋อต้นมันจะบานๆออกแบบนี้เดี๋ยวดอกมันจะอืม มันจะได้พิธีขนาดนี้เขาต้องแบบปลูกให้เบียดกันมากเลยเนาะ
ใช่
คันนะจริงๆแล้วอ่ะดอกไม้นี่คันเลย
คันคัน ระวังคันนะ
เราต้องข้ามอย่างนี้เหรอจ๊ะป๊า
อ้าวไปได้เหรอเนี่ย
ฉันมีสังกะสีด้วย ไม่ใช่สังกะสีนะเหล็ก โอ้
เสาปูน
ป๊าเธอมาได้ไหม
สบายมาก
มาได้ไหมจ๊ะ ถ่ายยังไงล่ะทีนี้
เอาสวยจังเลย
เธอต้องป๊าต้องอยู่ตรงนั้นอะ ถ้าหนูอยู่ตรงนี้ไหม ใช่ไหม
ใช่ สวยจังเลย
สวยมากเลยนะเขียวแบบเขียว อันเนี้ยเขาออกอย่างออกนี่อย่าง
ยัง
อ๋อเหรอ
อีกประมาณสัก สองเดือน
แต่ถ้าเก็บแบบนี้ขายได้ก็คือเก็บขายได้เลยสวยมากค่ะ แมงเจาะไม่ได้เลย
พี่ว่าเขาแบบมีฉีดมีฉีดยาเพิ่งฉีดยานั่นเห็นไหม
ฉีดใช่ใช่ฉีด
เห็นไหม ขาวๆอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะได้กลับแสงหมดแล้ว แมงเจาะไงเขาก็เลยต้องต้องใส่หน่อย ที่นี่อ่ะมันมีแต่คำว่าสมบูรณ์แบบหมดเลยนะคะนะเพราะว่า ขนาดดอกหญ้ายังสวยเลยอ่ะ โอ้เขาพาอะโวคาโดมาทิ้งดูสิ
ไปได้ไหม เออ
โอ้ ผักอันนี้หนามอ่ะ
น้ำน้ำ
โอ้เจ็บเลย โอ้ดอกไม้ตรงนี้มันกำลังสวยมากสวยกว่าข้างล่าง
ใช่ข้างล่างมันตรงเนี้ยสวย
เหี่ยวแล้ว
ตรงเนี้ยมันม่วงแบบสวยมากเลยอ่ะ
สวยจริง ข้างบนนี่สวยอะสวยมาก
สวยมากสวยมาก
ข้างล่างที่เราเราถ่ายมันยังดำๆแล้วเลยใช่ไหมล่ะ
มาถ่ายรูป นี่ครับตรงนี้สวยตรงนี้สวย
โอ้ติดติดออกมา
มา ได้ไหม
ได้แล้วมั้ง
ยัง มา หันมา โอเค
ถ่ายแบบแชะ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  ชอบ เขาเรียกอะไร มีคนเก็บดอกไม้บ้างแล้วหนูว่าเด็ดอะ
ใช่สวยมาก
เนาะหอมด้วยนะหอมมาก เราขึ้นไม่ไหวแล้วนะป้านะเราลงดีกว่านะ
ป่ะลงดีกว่า
ขาสั่นแล้วอะ เราขึ้นบันไดตรงที่พักไปนี่ไงมันเป็นแบบนี้แล้วตอนที่เราถ่ายข้างล่างอะเนาะ เนาะเป็นดำๆแบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเราเอา เราเอาไป เราเอาเปไปคืนเขานะคะ ดีนะใส่กางเกงมาว่าจะใส่เดรสน่าจะไม่รอดอะ
ใช่
เดินสะดวกหน่อยแบบนี้
ไร่อายงนะครับใครที่มาเที่ยวม่อนแจ่มนะครับก็อย่าลืมแวะนะครับค่าเข้าชม คนละยี่สิบบาทนะครับ
ถูกถูก
ก็ อุดหนุนนะครับนะฮะ คนพื้นที่เนาะนะครับก็ปลูกดอกไม้สวยๆงามๆไว้ให้เราได้ถ่ายรูปได้ชมกันนะครับ ในเมืองก็ไม่มีเห็นแบบนี้หรอกนะฮะ ถ้าไม่ขึ้นมาที่นี่ก็ไม่ได้เห็นกันแบบนี้นะครับก็ เชิญชวนทุกคนครับที่ผ่านไปผ่านมานะฮะ หรือใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ม่อนแจ่มก็อย่าลืมแวะนะฮะ นะครับอยู่ติดถนนทางขึ้นเลยนะครับก็อุดหนุนกัน นะครับแล้วก็มีของฝากนะครับพวกสตรอเบอรี่อะโวคาโดต่างๆนะครับพวกมันต่างๆที่เป็นผลผลิตของชาวบ้านนะครับก็มีวางจำหน่ายอยู่ข้างทาง
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างว่าลูกสีม่วงๆอ่ะคือลูกอะไรถามเขาดูนะ
นะ โอเคไป
เรากินไม่เป็นอ่ะแต่เราอยากรู้ว่ามันคือลูกอะไร อ๋อเรียบร้อยค่ะ ช้างสีแดง
ค่าเช่ายี่สิบบาทนะฮะ
อ่า
มีร่มนะครับมี ให้เช่านี่
อันนี้ลูกอะไรคะหนูอยาก อันนี้ลูกลูกอะไรคะพี่
นะครับ เปปิโนเมลอน
ฮะ เคยได้ยินไหม
มันเป็นคล้ายๆกับอะไรฮะ
ไม่ค่ะมัน
มะเขือเหรอ
คุณมะเขือส้ม
เป็นมะเขือ
เป็นมะเขือแล้วคะ
ชิมไหม
อ๋อกินได้เลยเหรอคะ
นี่ไงพี่ก็
ได้เลยกินอย่างนี้แบบนี้เลย
เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนนะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมชิมดูเลยน่าเป็นแบบเนี้ย
มันหอมหอม
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
อันนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องกินเปลือกนะ
<laughs> อืมหอม
หอม
หอมแปลก
มันน้ำเยอะๆน้ำเยอะๆแล้ว
มันมันฉ่ำนะ
ๆอืมฉ่ำ
บอกไม่ถูกอ่ะ
อ่า
ๆมันเป็นตระกูลเดียวกับมะเขือเหรอฮะ
คุณเดี๋ยวมะเขือผลไม้นั่นแหละมันก็แต่มัน ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะอันนี้ญาติพี่น้องผมเอามาฝากขายอยู่แม่แจ่ม
อ๋อ
อืม
เขาปลูกแม่แจ่ม
ผลไม้แปลกนะ น้องแนนว่าแปลกเลยไม่เคยกินค่ะไม่เคยเห็นด้วย
<laughs> ครับ ครับ
ก็ใครที่อยากลองชิมดูนะคะมาอุดหนุนร้านพี่เขาได้นะคะที่ที่ไร่นี่เลยนะ
<laughs> ร้อนนี่เลย
<laughs>
แวะมาอุดหนุนกันนะคะน้องแนนก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันเด้อรสชาติ
แปแฟปิโน
เปปิโน
แปแปปิ
เปปิโน
เปปิโน
โน แปปิโนเมลอน
เปปิโนเมลอนม่วง
ม่วงนะฮะกิโลละเจ็ดสิบบาท
อ๋อ
ครับ
แนนไปดูไอ้นั่นไหม
<laughs>
ดูเลย
แนนจะกินอะไรป่ะ
หนูละ
ข้างบนอ่ะให้แนนจะซื้ออ่ะ
อืม
สตรอเบอรี่
นี่แล้วก็มี มีน้ำสตรอเบอรี่
น้ำสตรอเบอรี่
น้ำสาวรส
มันจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่กับน้ำสับปะรดแค่นี้เอง
อืม
ซื้อบัวหิมะนะ
อืม
ซื้อบัวหิมะนะ
ไม่เอาขี้เกียจปอก
อืม เราไม่มีมีด
เอาไหมแนน
อ่ะเอาก็เอาสิ
ของฝากเนาะ
กระปุกละเก้าสิบบาท
สี่กระปุกสามร้อย
เราเราลองซื้อไปกินกระปุกหนึ่งดีกว่าไหม ไปซื้อกระ
อืม ขอซื้อเป็นของฝากดีกว่า
อ่าเอาเลยค่ะ
สี่กระปุกสามร้อยเหรอฮะ
ครับ
ค่ะเอาไปเลยสี่กระปุกนะ
สี่กระปุกสามร้อยตกกระปุกเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าบาทจากเก้าสิบโอเคนะ
ครับ
หนูก็ยังข้องใจกับลูกนี้อยู่
เข้าใจลูกนี้อยู่
อือฮึ
ป้อทำไมตัวมันอ้วนจังวะ
แต่
อืมเข้าใจกันลูกนี้
สวยด้วยนะ
นี่เอาถุงอะ
สีมันสวยมากเลยเนาะ แต่รสชาติแปลกๆจริงๆอ่ะ
เนี่ยสี่กระปุกนี่เนาะ
ครับ
สวยมาก
นั่น
ฮะ
ล้วงตัง
ลูกนี้กินได้นะรู้ไหมน่ะ
ไม่เดือ
อืม
มะเดื่อ
ได้เนี่ย
สุกอ่ะมันเดือสุกอ่ะมันไม่เข้าเข้า
มันใช่บ้าน <laughs> มันใช่บ้านที่กินได้เปล่า
มะเดื่อตัวนี้
กินได้
เออกินไม่ได้
ไม่ได้หรอคะ
มันมีแมลงมันมีข้างในมันจะเป็นมีแมลง
อ๋อแต่บ้านหนูจะกินอันที่มันไม่สุกอ่ะไปจิ้มน้ำน้ำ
มันต้องเป็นพันธุ์ที่กินได้ เหรอ
แต่ถ้าจะไม่สุกนี่กินได้อยู่
จิ้ม
อ่า
ไอ้ตัวไม่
สูงอะกระโดดไม่ถึงแล้ว
ไปจิ้มน้ำพริกอะค่ะ
ครับผม
อร่อย
หนึ่งสามร้อยก็อยากเข้าสองร้อย
ไปจิ้มน้ำพริกกินได้ สุกก็กินได้แต่ต้องดูดีๆว่ามันมีแมงข้างในหรือเปล่า
อ่าข้างในจะมีแมลง
จ้ะ
ถ้าสุกนี่มีแมลงแต่ถ้าดิบเรากินได้อยู่ผมเคยกินอยู่
เมื่อก่อนเวลาไปโรงเรียนเดินทางเดินเท้าไปใช่ไหมหนูก็เลยต้องเก็บอันนี้มากิน
ครับ
เหรอ
ไประหว่างไป
ต้นลูกที่กินได้อะต้นที่อยู่ข้างใน
อ๋อต้นเล็กใช่ไหมคะอ๋อลูก
ที่ลูกแกใหญ่ๆอ่ะ ลูกใหญ่ๆสิ
อร่อยมาก
ลูกใหญ่ๆนี่อร่อย
น่าจะไม่มีแล้ว
เธอจะไปเก็บเหรอ
น่าจะไม่มีแล้วมีไหมคะ
นี่ เพิ่งเพิ่งเริ่มสุกเอง
เพิ่งเริ่มสุก
ครับ
อ๋อ
บางลูกบางลูกเอง
เขาเขาเก็บขายหรือเปล่าเราไปเก็บไม่ได้
เก็บกินเอง
อ๋
<laughs>
ไม่
อค่ะ
ไม่ทันไม่ทันนกนหนูกันลอกนี่หรอก
อ๋อจริงด้วยนะอยู่ในแบบ
ครับที่เป็นไหนสุกเขาก็เอาไปกินกัน
ลูกใหญ่ๆแล้วข้างในมันจะแบบเหมือนน้ำผึ้งข้างในอ่ะ
ครับ เออมันมีมันมีน้ำอะไรอยู่ข้างในแต่ตัวนี้กินได้นะ
อร่อยมาก
แต่บางบางลูกนี่ข้างในจะมีแมลง
เหรอ
อ๋อถ้ามีเยิ้มๆข้างในอ่ะจะอร่อยมากหวานแบบ โอ้ดี <laughs>
ป่ะโอเคครับ
โอเคค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องแนนก็ขอตัวจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะวันนี้นะคะใครที่แวะมาก็แวะมาอุดหนุนที่ร้านได้นะคะ ก็ขึ้นไปชมดอกไม้ถ่ายรูปกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็น้องแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องแนนนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ